มาที่เรื่องนี้อย่างที่บอกกันไปนะฮะเรื่องของงานเปิดตัวบทเพลงพิเศษเจ้าฟ้าของคนเดินดินนะฮะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ
อ่า
5 รอบ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 นะฮะ
อ่า
ซึ่งบอกว่าบทเพลงนี้เนี่ยนะฮะเป็นความร่วมมือของอสมทสำนักข่าวไทย NineEntertain นะฮะสหภาพดนตรีและก็บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะฮะเพื่อเป็นการร้อยดวงใจของคนไทยทั้งชาติเนี่ยซึ่งต่างก็จงรักภักดีแด่พระองค์ท่านโดยผ่านบทเพลงเพลงนี้เจ้าฟ้าของคนเดินดิน
ใช่ เมื่อวานนี้บรรยากาศเปิดตัวอย่างที่บอกไปนะฮะ เราก็ได้รับเกียรตินะฮะจากดร.สุเมธตันติเวชกุลนะฮะซึ่งเดินทางไปร่วมงานที่เยอรมันสวิสนะฮะเพื่อที่จะร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพที่ต่างประเทศที่ยุโรปเนี่ยนะฮะแล้วก็ลงเครื่องมาปุ๊บเมื่อวานนี้ก็มาร่วมงานนะฮะโดยมีนี่แหละกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะฮะคุณศิวพรชมสุวรรณเนี่ยก็เดินทางมากล่าวความรู้สึกเปิดตัวร่วมด้วยนะฮะแน่นอนว่านะฮะความประทับใจนอกเหนือจากช่วงที่ช็อตเปิดตัวมิวสิกวิดีโอแล้วก็คือช็อตที่ดร.สุเมธกล่าวบรรยายบนเวทีนะฮะท่านบอกว่าไม่ใช่คนไทยเท่านั้นที่สัมผัสได้ถึงเจ้าฟ้า
อืม อืม อืม
แต่คำว่าเจ้าหญิงหรือเจ้าฟ้าในนวนิยายที่ฝรั่งเขาพูดถึงกันเนี่ยสัมผัสได้ไปจนถึงชาวต่างชาติคนเยอรมันบอกว่า
อืม
ชีวิตเขาเนี่ยอ่านนิยายเยอะแยะที่พูดถึงเทวดาเจ้าฟ้าที่อยู่บนฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์แต่สำหรับเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอยู่จริงเมื่อได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งของเมืองไทย
ฮะ อืม อืม
ชื่อสมเด็จพระเทพ
อืมนะฮะ
ฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากๆว่า
เนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย
พระบารมีของท่านเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยู่เฉพาะแค่เมืองไทยเท่านั้นนะฮะคนต่างชาติเนี่ยก็รู้จักแล้วก็เห็นถึง การทรงงานที่หนักเพื่อประชาชนฮะ
ใช่เมื่อวานนี้นะฮะเราก็มีการปล่อยมิวสิกวิดีโอให้ได้ชมกันนะฮะในเว็บของ nineentertain.tv นะฮะต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกเลยนะฮะโดยภาพพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยนะฮะที่ทางเราเนี่ยขอพระราชทานมาประกอบบทเพลงนี้ส่วนหนึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนเพราะว่าเป็นภาพฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงบันทึกด้วยพระองค์เองด้วยนะ
ครับ ครับเอาละได้เวลานะฮะที่ชาวตกมันส์บันเทิงเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดใครดูข่าวในช่วงข่าวค่ำของ Modern Nine TV ช่อง 9 ของสำนักข่าวไทยจะได้ชมไปแล้วครั้งหนึ่งนะนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ขออนุญาตใช้คำว่าอัญเชิญภาพนะฮะพระฉายาลักษณ์ภาพ
ใช่
ภาพยนตร์ส่วนพระองค์นะฮะซึ่งบางช็อตบางช่วงในมิวสิกวิดีโอที่ทีมของอสมทร้อยเรียงใส่มาประกอบเพลงเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าบางช่วงเป็นภาพหาดูได้ยากบางภาพเป็นภาพที่คนไทยไม่เคยเห็นและบางภาพเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยถ่ายทรงถ่ายภาพเหล่านี้ไว้เป็นภาพส่วนพระองค์จริงๆนะฮะ
ใช่ ฮะ
ขออนุญาตให้ทุกคนได้ชมได้มีความสุขในเช้าวันนี้กับบทเพลงแห่งความภาคภูมิใจของชาวอสมทและเชื่อว่าจะเป็นเพลงที่คนไทยทุกคนซาบซึ้งแล้วก็ตื้นตันไปกับพระบารมีของพระองค์ฮะผ่านบทเพลงชื่อว่าเจ้าฟ้าของคนเดินดินครับ
คือหนังสือที่เปี่ยมล้นด้วยความรู้ คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา ที่ให้ไทยทุกทุกคน เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคนเดินดิน คือวันแก้วส่องสุขทุกทั่วทิศนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน คือดอกไม้แห่งภาษา ที่เบ่งบานคือสายทาน ประสานไทยสู่สากล เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน สยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตา คือเจ้าฟ้า ของคนคือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตา คือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน
ขอพูดเป็นภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านได้ไหมว่าน่ารักมาก <laughs> คือเป็นภาพที่แบบดูเนี่ยขนลุกคือไม่เคยเห็นนะเราเกิดมาเชื่อไหมว่าเราก็ดูข่าวพระสำนัก พระราชกรณียกิจต่างๆ ภาพต่างๆ เหล่านี้แทบจะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเช้าที่มีความสุขนะ ทุกครั้งที่เราได้เห็นภาพเหล่านี้เนี่ยเรามีความสุขอย่างน้อย จะทุกข์จะยากอะไรเกิดเป็นคนไทยได้เห็นภาพแบบนี้เนี่ยเรารู้ว่าเรามีคนคนหนึ่งที่ดูแลเราอยู่
ใช่ แล้วก็พระองค์ก็เป็นเจ้าฟ้าหญิงของพวกเราปวงชนชาวไทยที่รักมาก ๆ อีกพระองค์หนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับผมก็ต้องบอก
เมื่อวานนี้
อย่างนี้นะฮะว่าบทเพลงนี้เนี่ยนะฮะทางเว็บไซต์ nineentertain.tv แล้วก็เว็บไซต์อสมทนะคะ mcot.net เนี่ยเปิดให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยนะฮะดาวน์โหลดเป็น Full HD นะฮะหรือว่าเป็นเพลงที่นั่นเรียบร้อยแล้วก็ไปโหลดกันได้นะฮะไม่มีใน YouTube นะฮะไปโหลดกันที่เว็บไซต์อสมทค่ะ
ไม่แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าสำหรับคนที่เข้าไปโหลดเนี่ยนะฮะก็ไปโหลดเก็บได้ แต่ว่าถ้าอยากจะได้วันนี้ จัดมาให้แบบนี้เลย เต็มๆเลยพี่บอย
ในแผ่นนี้นะฮะเจ๊แหม่มคุณผู้ชมฮะ
นี่ นี่
มีเป็นวิดีโอ Full HD ทั้ง2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันรวมน้ำใจคนบันเทิงแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เป็นได้ชมกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะมีภาพพระฉายาลักษณ์ภาพยนตร์ส่วนพระองค์อยู่บรรจุอยู่ในนี้นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะฮะที่คนไทยจะได้บันทึกเก็บเอาไว้นะฮะเป็นภาพหายากเราจะแจกไม่มีขายด้วยบอกเลยว่าไม่มีขายเราจะแจกกันเนี่ยนะฮะให้ประชาชนชาวไทยที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยนะฮะได้เก็บเป็นที่ระลึกนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลน่ะหลายๆคนติดต่อมาเมื่อวานว่าอยากได้นะฮะ
อืม ใช่ อันนี้ถ้าจะเก็บเอาไว้หมดเลยได้ไหม
ไม่ได้เจ๊แหม่มของเธอได้แผ่นเดียว
อ๋อ <laughs> ได้แค่เดียวเหรอแหมก็
นะ อสมทบอกเลยว่าอสมททำมา 1,000 แผ่นก็จะแจกจ่ายในรายการต่างๆในสื่อต่างๆของเรา
นะ
นะฮะแล้วก็ให้กับ พันธมิตรของเราเนี่ยนะฮะง่ายๆค่ะวันนี้พิมพ์คำว่าเจ้าฟ้าของคนเดินดินเข้ามานะครับ
อืม
ลำดับที่101ถึง200ก็คือ100แผ่น
อืม ฮะ
มอบให้เลยถึงบ้านนะฮะง่ายๆ พิมพ์คำว่าเจ้าฟ้าของคนเดินดินนะฮะแล้วก็นี่แหละจะได้รับนะฮะ DVD เซตนี้นะฮะคู่ควรกับการเก็บสะสมมากคุณป้าคุณยายซึ่งดูอินเทอร์เน็ตไม่เป็นดูคอมพิวเตอร์ไม่เป็นก็เอาที่ใส่เข้าไปในเครื่องก็ดูได้
ถูก
เรื่อยๆใช่
เป็น high def ชัดเจนมากนะฮะ อ่ะ4ตอง1ตอง3นะฮะแล้วอย่างเมื่อวานนี้นะฮะก็มีหลายๆคนที่ไปร่วมงานนี้เหมือนกันศิลปินดาราก็ไปนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีบุ๋มปนัดดามีคุณตุ้ยธีรพัฒน์ซึ่งเป็นผู้บริหารของสถานีวิทยุของอสมท
ใช่ปอทฤษฎีนะฮะคุณสิรินทรานิยากรแต่ละคนนี่ก็พูดถึงความประทับใจนะฮะไปฟังเสียงแล้วกันตั้งแต่คุณดี้ตั้งแต่พี่ตุ้ยนะฮะรวมไปถึงประชาชนเมื่อวานนี้ก็ไปรอรับซีดีหลายคนน้ำตาไหลเมื่อได้ชมมิวสิกวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ฉายให้ชมกันไปแล้วหลายคนบอกว่าคิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยนะจะได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงในวาระสำคัญก็คือครบรอบอายุ60ปีของสมเด็จพระเทพ60พรรษาเนี่ยนะครับ
ใช่ อืม ใช่ อ่ะไปฟังความรู้สึกของคนบันเทิงที่มารวมน้ำใจกันในครั้งนี้ฮะเชิญฮะ
ก็คงรู้สึกเหมือนกับทุกคนที่ได้ดูแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆอิ่ม วันนี้ เห็นมีคนชอบมีคนมาร่วมร้องอะไรต่างๆนานาเยอะ ก็รู้สึก ปลื้มใจ ปลื้มใจ แล้วก็ดีใจด้วยที่ ทุกๆคนตั้งใจมา ร่วมกัน น้อมใจถวายความจงรักภักดี
ดีใจภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับ เพราะว่าผมว่าเพลงนี้ก็คงจะเป็นเพลงที่ผมใช้คำว่าในฐานะประสบนิกรนะครับ เราร้องถวายพระองค์ท่าน และผมเชื่อว่าเราก็คงเป็นหนึ่งในดวงใจทุกดวงที่ถวายพระองค์ท่านในโอกาสสำคัญครับท่านเป็นเจ้าฟ้าของคนเดินดินนะฮะเพราะฉะนั้นคือผมว่าคำนี้คำเดียวจริงๆเป็นชื่อเพลงด้วยนะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าท่านทรงอยู่ในใจของพระสงฆ์กรทุกคนจริงๆแล้วท่านทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับท่านครับพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ผมว่า เพลงนี้อาจจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของคนไทยทุกคน
เป็นสิ่งที่พิเศษสุดค่ะในชีวิตที่นานๆทีถึงจะได้พบค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ลังเลค่ะที่จะต้องรอ ได้ฟังบทเพลงแล้วค่ะรู้สึกประทับใจเนื้อร้องทุกๆคำตรงกับที่เราพบมาตั้งแต่เล็กค่ะ
นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะฮะแฟนๆตกมันบันเทิงนี่ก็เล่นเกมเข้ามานะฮะลำดับที่101จนถึง200ก็รับไปเลยนะฮะซีดีที่ว่ากันเนี่ยนะฮะเจ้าฟ้าของคนเดินดินนะฮะแต่ต้องพิมพ์เข้ามาคำว่าเจ้าฟ้าของคนเดินดินนะครับมีหลายหน่วยงานถามมาว่าเพลงนี้จะใช้ฉายในโรงเรียนในราชการเอาไปร้องเพลงใดๆไหมได้หมดเลยนะฮะเอาไปร้องเพลงเพียงแต่ว่าห้ามจำหน่ายเท่านั้นเอง
อืม
แล้วถ้าใครอยากจะทำเป็นซีดีแบบนี้หน่วยงานไหนพอจะมีทุนทรัพย์อยากจะทำแจก
อ่า
ติดต่อเรามาฮะเราอยากได้ผู้สนับสนุน
ติดต่อสมทเลยใช่ไหม
เราทำได้บางส่วนเพราะเยอะมากคนอยากได้นะฮะแต่เราก็อย่างที่บอกว่าหน่วยงานไหนที่อยากได้เอาไปแจกประชาชนหรือเอาไปแจก
เผยแพร่
เผยแพร่ต่างๆเนี่ยนะฮะได้เลยติดต่อเรามานะฮะเดี๋ยวเราคุยกันรายละเอียดนะฮะ
อืม นะฮะอ่ะส่งมาได้เลยนะฮะ